Welcome back Jet Force วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจแบบเจาะลึกถึงสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ที่อยู่ในกองทัพอากาศไทย รวมไปถึงการวิเคราะห์ราคาต้นทุนและความคุ้มค่าขององค์การจัดหามาใช้งานในยุคปัจจุบัน หลายคนคงอยากรู้ว่าเครื่องบินรบที่ไทยมีนั้นมีประสิทธิภาพขนาดไหน เทียบชั้นกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือแม้แต่มหาอำนาจโลกได้หรือไม่ และในเชิงงบประมาณแล้วมันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า เครื่องบินขับไล่ที่เราจะพูดถึงหลักๆ คือ F-16 Fighting Falcon ที่เป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทยมาหลายทศวรรษ รวมถึงซาบกริปเพนแจ๊ส39 ที่ถือว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ไทยเลือกจัดหาเข้ามาเพื่อตอบโจทย์ในศตวรรษที่ 21 เรามาเริ่มกันที่ F-16 ก่อน F-16 ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปี 1970 เป็นเครื่องบินที่ขึ้นชื่อในด้านความคล่องตัว ความทนทานและที่สำคัญคือมีราคาต่อหน่วยที่ถูกกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่น ๆ ในยุคนั้นสำหรับไทยแล้ว F-16 เริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ปี 1980 และจนถึงวันนี้ก็ยังคงถูกใช้งานในหลายฝูงบิน แม้บางลำจะมีอายุเกินกว่า 30 ปีแล้วก็ตาม สมรรถนะของ F-16 นั้นถือว่ายังใช้ได้ในแง่ของความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้เกินแมท 2 พิสัยทำการราว 4,200 กิโลเมตร ติดตั้งอาวุธได้หลากหลายตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศ AIM 120 AMRAAM จนถึงอากาศสู่พื้น AGM 65 Maverick รวมไปถึงระเบิดนำวิถี JDAM นั่นทำให้ F-16 สามารถปฏิบัติการได้ทั้งการคุ้มกันน่านฟ้า การโจมตีภาคพื้นดินและการสกัดกั้นในทุกสภาพแวดล้อม แต่ข้อจำกัดใหญ่คือโครงสร้างเครื่องที่เริ่มเก่า การซ่อมบำรุงต้องใช้ชิ้นส่วนมากขึ้น และระบบอิเล็กทรอนิกส์บางส่วนไม่ทันสมัย ถ้าเทียบกับราคาการจัดหา F-16 มือสองหรือแม้แต่การอัปเกรดลำเก่าของไทยให้อยู่ในมาตรฐานใหม่เช่น F-16V ก็ยังมีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ 70-80 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ 2,500-2,800 ล้านบาทต่อเครื่องซึ่งถือว่าไม่ถูกแต่ถ้าเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆอย่าง F-35 ที่มีราคาเกือบ 100 ล้านเหรียญก็ยังถือว่า F-16V เป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับงบประมาณไทย ต่อมาคือกริปเพนแจ๊ส39 ที่ถือว่าเป็นหัวใจใหม่ของกองทัพอากาศไทย ปัจจุบันไทยมีประจำการอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกริปเพนเป็นเครื่องบินรบขนาดเล็กแต่ทันสมัยมาก จุดเด่นคือระบบอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์ AESA ที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 160 กิโลเมตร ระบบ Data Link ที่สามารถสื่อสารและแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเรือรบ เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าและหน่วยภาคพื้นดินได้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้กริปเพนโดดเด่นกว่า F-16 รุ่นเก่า สมรรถนะของกริปเปนสามารถทำความเร็วสูงสุดแมท 2 เช่นเดียวกันพิสัยทำการประมาณ 3,200 กิโลเมตร สามารถบรรทุกอาวุธได้ทั้งมิสไซล์เมตอที่มีพิสัยยิงไกลกว่า 100 กิโลเมตร และอาวุธอากาศสู่พื้นรุ่นใหม่ๆ ซึ่งหากเทียบกันตรงๆกริปเปนอาจจะบรรทุกอาวุธได้น้อยกว่า F-16 แต่ระบบการรบสมัยใหม่กลับทำให้มีความได้เปรียบในเชิงยุทธวิธี ราคากริปเปนอยู่ที่ประมาณ 85 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่องหรือราวๆ 3,000 ล้านบาทหากรวมกับระบบสนับสนุนอื่นๆ เช่น Saab 340 AEW และ C เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าการฝึกอบรมและคลังอะไหล่จะทำให้แพ็กเกจ1ฝูงบินมีราคาสูงกว่าหลายหมื่นล้านบาท ซึ่งไทยเองก็ลงทุนไปแล้วมากกว่า 30,000 ล้านบาทในการจัดหาชุดแรก เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว F-16 มีความคุ้มค่าในแง่ของปริมาณและความคล่องตัว แต่กริปเปนเหนือกว่าในแง่เทคโนโลยีความทันสมัยและระบบการรบที่ครบวงจรหลายคนมักถามว่าหากไทยจะเลือกจัดหาเพิ่มเติมควรเลือกแบบใด คำตอบก็คือขึ้นอยู่กับบทบาทที่ไทยต้องการ หากต้องการปริมาณเครื่องบินที่มากและใช้งานในหลายภารกิจ F-16V อาจจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าแต่ถ้าเน้นคุณภาพการรบเครือข่ายและการสนับสนุนจากระบบเรดาร์และ Data Link กริปเปนจะตอบโจทย์มากกว่า อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการ F-16 มีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินสูงกว่ากริปเปนพอสมควรข้อมูลระบุว่ากริปเปนมีค่าใช้จ่ายเพียง 4,700 เหรียญสหรัฐต่อชั่วโมงบินขณะที่ F-16 อยู่ที่ประมาณ 7,000-8,000 เหรียญต่อชั่วโมงบินดังนั้นในระยะยาวกริปเปนอาจมีความคุ้มค่ามากกว่า เมื่อพูดถึงภูมิภาคอาเซียนไทยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเครื่องบินขับไล่ทันสมัยที่สุดมาเลเซียมีสุ 30 MKM และ MiG 29 ซึ่งบางลำก็ปลดประจำการไปแล้วอินโดนีเซียกำลังพิจารณาจัดหาราเฟลและ F-15EX ฟิลิปปินส์เองก็ยังอยู่ในขั้นตอนขอองค์การเลือกแบบเครื่องบินใหม่ ดังนั้นการที่ไทยมีทั้ง F-16 และกริปเปน ถือว่าไม่ด้อยกว่าประเทศใดในภูมิภาค แน่นอนว่ายังมีคำถามว่าอนาคตของกองทัพอากาศไทยจะเดินไปทางไหนหากมองในมิติของความมั่นคงระยะยาว ไทยอาจจะต้องพิจารณาเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 เช่น F-35 แต่ราคาที่สูงเกินไปและข้อจำกัดด้านนโยบายต่างประเทศทำให้เป็นไปได้ยาก ดังนั้นการอัปเกรด F-16 เป็นมาตรฐาน V และการจัดหากริปเปนเพิ่มเติมอาจจะเป็นทางออกที่สมดุลที่สุดในช่วง 10-20 ปีข้างหน้า ท้ายที่สุดแล้วสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ไทยไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือข้อมูลทางเทคนิคเท่านั้น แต่มันสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ความพร้อมรบและความสามารถในการป้องกันประเทศ ในแง่สมรรถนะไทยอาจจะไม่ได้มีเครื่องบินที่ล้ำที่สุดในโลก แต่ก็เพียงพอที่จะรักษาความมั่นคงในภูมิภาคได้อย่างมั่นใจ และนี่คือการรีวิวแบบละเอียดของเครื่องบินขับไล่ไทย ทั้ง F-16 และกริปเพนที่เราได้นำเสนอให้ทุกคนได้เข้าใจถึงจุดแข็ง จุดอ่อนรวมถึงราคาที่แท้จริงขององค์การจัดหามาใช้งาน หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Jet Force แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป